ระหว่างลงพื้นที่ติดตามการฟื้นฟูเศรษฐกิจอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิกล่าวย้ำถึงญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือซักฟอกนายกรัฐมนตรีครับหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรตั้งคำถามถึงเหตุผลในการใส่ชื่อคนนอกไว้ด้วยเพราะการแสดงท่าทีและหลายครั้งรวมไปถึงหลายเรื่องทำให้เข้าใจได้ว่ามีส่วนในการบริหารราชการแผ่นดินและชี้ว่าบุคคลสาธารณะเมื่อเข้าถึงอำนาจรัฐในการบริหารราชการแผ่นดินก็ย่อมต้องถูกตรวจสอบดังนั้นการบรรจุชื่อของนายทักษิณจึงมีเหตุมาจากการกระทำของนายทักษิณเองครับ
ครับที่ผ่านมาผมสื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่าอดีตแกนนำของพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ในฐานะที่ปรึกษานะครับแล้วก็การตัดสินใจสำคัญอย่างเช่นการประชุมวิปร่วมผมเองก็เป็นคนเข้าประชุมด้วยตนเองนะครับแล้วก็คุณทักษิณอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าภารกิจในอบจ.ลำพูนเนี่ยผมเองก็มีส่วนนะครับในการสนับสนุนอยู่ไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มในการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้นอกจากตัวเว็บไซต์ลำพูนที่มีการปรับปรุงแล้วนะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีส่วนด้วยมีส่วนร่วมโดยตรงก็จะเห็นอีกหลายๆนโยบายในจังหวัดลำพูนที่ออกมาจากทางหัวหน้าพรรคด้วยเช่นเดียวกันครับ
เมื่อวานนี้ระหว่างที่นายทักษิณชินวัตรเดินทางไปร่วมงานแสดงวิสัยทัศน์นะครับและเสวนาในหัวข้อโอกาสและอนาคตของการลงทุนก็มีการตั้งคำถามถึงญัตติซักฟอกของฝ่ายค้านที่มีชื่อรวมอยู่ในญัตติด้วยว่าถามนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วหรือยังและพรรคประชาชนทำไปเพื่ออะไรครับเพราะว่าตัวของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นสส แล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีด้วยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงเจตนาที่จะทำลายความน่าเชื่อถือด้วยหวังผลทางการเมืองและการเลือกตั้งปี 2570 นะครับก่อนจะอ้างอิงให้พรรคประชาชนเนี่ยใจเย็นๆยังมีเวลาอีก2ปีแล้วก็ทิ้งท้ายถามถึงนายกอบจ.ลำพูนผู้ที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอบจ.ล่าสุดจากพรรคประชาชนว่ามีใครไปช่วยดูแลบ้างครับ
ก็คือเป็นพรรคคนรุ่นใหม่นะ ต้องพยายามทำอะไรให้มันสร้างสรรค์ แล้วก็ทำอะไรให้มัน ดูแล้วมันที่น่าเชื่อถืออย่าเป็นที่น่ารำคาญ ถ้าทำเป็นที่น่ารำคาญเดี๋ยวก็เสียไปอีกพรรคหนึ่ง
การที่ฝ่ายค้านเขาบอกว่าคุณทักษิณเป็นนั่งร้านหรือเป็นแบบผู้ที่อยู่
นะ
คอยอยู่ข้างหลังนายกรัฐมนตรีนี่มันแรงจนเกินไปไหมคะประโยคนี้
ต้องถามว่า ต้องถามว่าประเด็นเนี้ย ได้ปรึกษา ผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ยัง เขาได้ปรึกษากันยังว่าถึงจะเล่นประเด็นเนี้ย นะ
ทำไมเหรอคะท่านทำไมต้องปรึกษาด้วย
เอา ต้องถามว่านายกอบจ.ที่ลำพูนเนี่ยมีใครไปช่วยดูแลบ้าง
ล่าสุดนะครับนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์ครับนายกอบจ.ลำพูนที่ถูกนายทักษิณพาดพิงก็โพสต์ Facebook นะครับเป็นภาพคู่พร้อมกับข้อความครับระบุว่าเป็นบุคคลที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินตั้งแต่ตอนหาเสียงและเป็นกำลังใจดูแลกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับเก้าอี้นายกอบจ.ลำพูนเนี่ยเป็นเก้าอี้เดียวที่พรรคประชาชนชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับท่ามกลางการแข่งขันช่วงชิงกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยและเป็น1ใน 8 จังหวัดที่นายทักษิณลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยครับ